ที่สวนยาง เริ่มตั้งแต่ต้น <coughs> ริมคูน้ำ ยาวไป สิบแถว แถวหนึ่งทั้งหมด ประมาณแปดสิบแปดต้น <coughs> แปดสิบแปดคูณสิบก็ตกประมาณแปดร้อยแปดสิบต้น เนื้อที่ประมาณ แปดไร่ หก แปดไร่สี่งานหกสิบตารางวา โดยประมาณ คร่าวๆ อันนี้พามาหาหอยขม เย็นนี้เราจะแกงหอยขม เจอแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้พอกินได้ ให้สามตัวแล้ว ที่ได้กี่ตัวแล้วลูก พี่บูมา
ได้ตัวไม่รู้ไม่ได้นะ ไหน ไหนไหน ปูปู ใส่หอย ไหนกบ ลงน้ำมาแล้วอุ้ยโอ้ เฮ้ยอย่าแซงเฮ้ยอย่าแซง
แม่เหน่งได้กี่ตัวแล้ว
ไหนโอ้ จับมือหน่อยแม่แม่แม่ เสฉวน
พี่บูมได้กี่ตัวแล้วลูก
ไม่รู้ดิประมาณสองตัวมั้ง
เอาที่พ่อสามตัวปะ อ่ะ
ปูปูปู
โอ้เยอะแฮะ
เลือกหอย อ่ะปูปู
ได้มองแล้วนี่วันเนี้ย
งงนะ
เออ
ไหนไหนไหน
นี่นี่
ไหนอะ
นี่นะ นะนะ
อ๋อ เจอ
ถ่ายวิดีโอหน่อย ไม่มีฉันเลย
หาเด หาได้ยัง
โอ้ยปูเหยียบปู
ไปดู
บูมทำอะไรครับ
ไปดูช่องนี้ดิ
เดี๋ยวลื่น
หมดแล้ว
ได้แล้ว
กินไม่หมดแล้ว
กินไม่หมดแล้ววันนี้
กินไม่หมดเลยเหรอ
โอ้ยนี่ตัวใหญ่
ไหนไหนไหน หอยเหรอ
ใช่ นี่ตัวก็เริ่มเลย
มา จานว่า
โอ้แม่
นี่แม่ถ่ายเลย
นี่หอยนางเลย
อืมถ่ายวิดีโออยู่
ให้ให้เห็นหอยด้วยนะ
เห็นแล้ว
นี่วิดีโอเหรอ
อ่า
ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่
นี่จับหอยใหญ่แล้ว
เออ
อ่ะปูปูปู ใส่ถุง
ไหน
ตัวเล็กเอาปะ ตัวเล็กไม่เอา
นี่ไง เหมือนหน้าปูเลย
ตัวนี้เหรอ
ใช่ตัวนั้นอ่ะ เล็กไปอ่ะ
เจอแล้วหนึ่ง ปูปูปู ตัวนี้เล็กไปอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
นั่นเล็กไปไม่เอา
โอ้โอ้
พอแล้วพอแล้ว
ไป
เดี๋ยวแล้ว
เอามาล้างเท้า
เว้ย นี่ <laughs> เต็มเลย แม่ถ่ายถุงดิเต็มเลย ถุง
นู่นน้ำเล็กไปล้างเท้าตรงโน้นไป